นั่นมันอยู่กลุ่มเดียวกันหมดเลยวะ
มันอยู่ลึกหน่อย
โอ้เบาอีกแล้ว มาอย่างเงี้ยถ้าวันไหนลมแรงๆนี่ตีไม่ถูกเลยนะ เป้าไม่ตรงเลย
ลุยก็ลุยครับ โอ้โหกัด
โอ้กัด
ลืมส่งครับ
โอ้ตัวนี้มีตัวนึง อยู่ร่องเดียวกันหมดเลยเหรอ ตัวหน้าต้นๆตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย เอาซ้ำ
โอ
อุ้ยกั้ดไม่โดนยังไม่โดน
ย
เอาซ้ำ
โอ
อุ้ย้กัดไม่โดนยังไม่โดน
ย
ยังไม่โดนยังไม่โดน ยังกัดไม่โดน รู้หลายตัวเลยเนะ่ะร่องเนี้ย โอ้โหตัวนี้
อี
กัดไม่โดนอีกแล้ว
หยัง วะ
สองตัวนี้ใหญ่เลยนะนั่นน่ะ คือว่าผ่าดงอ่ะตัวนั้นกัดไม่โดนมาตัวนี้อีกตัวอะไร สองตัวใหญ่วะข้างในน่าจะใหญ่นะไอตัวที่อยู่ข้างในนะ
โบ๊ะบ้ากันเลยครับท่านผู้ชม
ซ้ำไหมยังงงอยู่
ร่องนี้ไม่มีอ่ะ
มีร่องเดียวอะน้อง
เฮ้ย
มันอยู่เป็นกลุ่มหรือเปล่านะ ตัวข้างในขยับ ตัวใน จะสอนตัวนอก
ไปไหนกันเนี่ย
ขยับแล้วขยับ
โอ้มีตัวมารอ
ขยับแล้ว โอ้นี่ตัวนึง ขยับหญ้าโชว์แล้ววะ
ตัวใกล้ก่อนนะ
ตัวใกล้ จะเอาหรือเปล่า เอ้ยใส่เว้ยจะเอาเว้ย เอ้าตัวไหนมันตัวนี้เมื่อกี้สองตัวหรืออะไรวะนะ
สอง
ใช่ไหมเหมือนเข้าคู่กันเลย ปุ๊บไม่เอาเว้ย มีพุ่งมาหาแต่ยังไม่เอาตั้งท่ารอแล้วพี่ <laughs> ตั้งท่าจะเล่นแล้วนะ
ตีแม่งแต่ร่องนี้เนี่ย
<laughs> ตัวนั้นกัดคอนิกไงยังตัวนี้มากัด ยังไม่เอา ยังอยู่นิ่งอยู่เลยนะ ยังอยู่หรือมันไปแล้ว
อยู่ ตีไม่ตรงมันไม่ถึง
อืม อืม อืมอืมโดนแล้ว
โดนครับ มาแล้วครับสิงห์คะนองนามาแล้วครับมาแล้วครับยกคันสูงสูงครับ
น้อง นากระจายหญ้าเยอะคนจะ
นี่ครับอีกหนึ่งแต้ม เหยื่อยางสิงห์คะนองนา
เดินลำบาก
โอ้ รองเท้าฝังลึกครับ
ถอดรองเท้าไม่ถอดนะ
ไอ้ยะโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้รองเท้าติด
ตีปนาต้องลงมา
โหลำบากมากตีปานาเนี่ย หนึ่งแต้มครับ
วันนี้สวยสวยสวย
โบ๊ะบะเลยครับ นะเก็บ
ลงถุงมาเนี่ย
วันนี้มีคนทำแดดเดียวให้เราแล้ว ไม่เชื่อหรอกอย่าดิ้น ไม่ต้องมาดิ้นนะ
<laughs>
ยอดเลยครับ ตัวใหม่เลยครับ
สิงห์คะนองนา
วันนี้ก็นอนปล่อยมันเปื้อนอย่างนี้เนี่ย